สิ่งที่คนไทยทำจนเป็นปกติ แต่ทำไมคนทั้งโลกกลับมองว่านี่คือสวรรค์ ล่าสุดมีประเด็นเดือดในโลกโซเชียลครับ เมื่อหนุ่มต่างชาติคนหนึ่งไปเที่ยวเวียดนาม แต่ดันมายืนบ่นคิดถึงเมืองไทยกลางระเบียงโรงแรม เขาถึงกับลั่นประโยคเจ็บๆครับว่า ที่นี่ไม่เหมือนที่ไทยเลยสักนิด อะไรคือสิ่งที่ทำให้เขาอึ้ง และอะไรที่ทำให้เขาโหยหาเมืองไทยใจจะขาด วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังพร้อมกับคอมเมนต์เด็ดๆ เช่นเคยครับ
ก่อนจะรับชมคลิปนะครับผมขอฝากชารางจืดไทยเฮิร์บสักหน่อยนะครับทุกคนผมลองซื้อมาทานแล้วรู้สึกว่าดีมากๆเลยนะครับก็เลยอยากจะเอามาแนะนำเพื่อนๆปกติแล้วเนี่ยผมจะปวดหัวเวียนหัวปวดต้นคอตื่นนอนมานี่รู้สึกอ่อนเพลียไม่สดชื่นเลยนะฮะแต่พอได้กินชารางจืดของไทยเฮิร์บตัวนี้แล้วเนี่ยอาการดีขึ้นมากๆสรรพคุณของเขานี่จะช่วยในเรื่องของการขับสารพิษโลหะหนักที่ตกค้างในร่างกายบำรุงตับไตเส้นเลือดเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ปรับสมดุลในร่างกายดื่มง่ายครับชงในน้ำร้อนก็ได้หรือว่าชงในน้ำเย็นก็ดีนะครับใครที่รู้สึกว่ามีอาการคล้ายๆกันนะครับกดที่ผมปักหมุดหน้าจอไว้ได้เลยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 1 ฟรี 2 ในราคาแค่ 390 บาทเท่านั้นเองนะครับคุ้มมากๆเลยนะทุกคนผมลองแล้วแนะนำเลยครับ
เรื่องมันเริ่มจากคลิปของคุณไมค์ปีเตอร์ครับ เขาเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาแล้วหลายที่นะครับ ล่าสุดเนี่ยเขาเช็คอินอยู่ที่เกาะฟูกัวกประเทศเวียดนาม เขายืนอยู่บนระเบียงโรงแรมหรูดูแพงเลยนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าแววตาเขาเนี่ยกลับไม่ได้ดูแฮปปี้ขนาดนั้น เขาโพสต์คลิปและตั้งคำถามว่าเวียดนามดีกว่าไทยจริงหรือ เขาเล่าว่าหลายคนชอบบอกว่ามาเวียดนามเถอะเพราะมันถูกกว่าไทย แต่พอเข้ามาจริงแค่ 3 วัน เขาบอกเลยว่าไม่จริงฮะ ของที่นี่ไม่ได้ถูกอย่างที่คิด แถมคุณภาพชีวิตการท่องเที่ยวบางอย่างยังตามหลังไทยอยู่หลายก้าว สิ่งที่ทำให้เขาอึ้งที่สุดครับ คือเรื่องของความสะอาด เขาบอกว่ามองไปทางไหนก็เจอแต่ขยะ และที่สำคัญคือชายหาดครับ คุณไม้บอกว่าที่เวียดนามเนี่ยชายหาดสวยๆส่วนใหญ่เนี่ยเขาล้อมรั้วกั้นกลายเป็นรีสอร์ทส่วนตัวไปหมด แต่ที่ไทยชายหาดเป็นของทุกคน ไทยมีหาดทรายขาวๆให้เดินฟรี มี street food รสเด็ดขายอยู่ริมทาง ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาโหยหามากที่สุดครับ เขาทิ้งท้ายไว้แบบน่าประทับใจมากครับทุกคนเขาบอกว่า ไม่ว่าใครจะอวยยังไงสำหรับเขาแล้ว Thailand คือที่หนึ่งนะทั้งเรื่องอาหารที่เป็นเอกลักษณ์และความรู้สึกที่เหมือนได้รับการต้อนรับจริงๆ ไม่ใช่แค่ในฐานะนักท่องเที่ยว แต่ในฐานะแขกคนสำคัญครับ และดูเหมือนว่าความคิดของคุณไม้เนี่ยจะไปสะกิดใจใครหลายคนเข้าครับ เพราะทันทีที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปชาวต่างชาติที่เคยมาเที่ยวต่างแห่กันเข้ามาคอมเมนต์จนไฟลุกครับ บางคนบอกว่าฉันไปมาทั่วเอเชีย แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาตายรังที่ไทย อยากรู้ใช่ไหมครับว่าคอมเมนต์จริงๆจากชาวต่างชาติเขาจะว้าวเรื่องไทยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปไล่ดูคอมเมนต์เด็ดๆพร้อมกันครับ ความคิดเห็นแรกครับบอกว่าใช่และก็ยังมีอีกหลายประเทศที่ดีกว่าประเทศไทยเหมือนกันและฉันก็เห็นว่าหลายคนบอกว่าประเทศไทยดีกว่าเวียดนาม และความคิดเห็นต่อมาเป็นความเห็นของคนไทยครับเข้ามาบอกว่า ฉันเป็นคนไทยเคยไปเวียดนามมาแล้วอยากกลับไปอีกเพราะยังมีอะไรให้ดูอีกมากชอบอาหารเวียดนามมากและก็รักประเทศไทยซึ่งเป็นบ้านเกิดของฉันด้วย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเวียดนามไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อชาวตะวันตกเราเป็นมิตรและต้อนรับทุกคนแต่เรายังคงรักษาอัตลักษณ์ที่บริสุทธิ์ของเราไว้และไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเอาใจนักท่องเที่ยวต่างชาติ ความคิดเห็นต่อมาจากชาวเวียดนามครับท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นได้น่าสนใจครับบอกว่า ฉันเป็นคนเวียดนามแต่ไปเที่ยวประเทศไทยฉันรู้สึกว่าประเทศไทยก็ดีและเวียดนามก็ดีเช่นกันแต่ละประเทศมีทั้งข้อดีและข้อเสียของตัวเองฉันชอบทั้งสองประเทศเพราะแต่ละที่มีวัฒนธรรมรากเหง้าและนิสัยของผู้คนที่ไม่เหมือนกันมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไป ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าทั้งสองประเทศดีและควรค่าแก่การไปเยือนค่าใช้จ่ายก็ใกล้เคียงกันอาจจะเป็นไปได้ว่าประเทศไทยมีความหลากหลายของอาหารที่อร่อยและรสชาติจัดจ้านให้เลือกมากกว่าที่เวียดนาม comment ต์ต่อมาจากชาวเวียดนามครับท่านนี้เขาบอกว่า โอ้ใช่เราเคารพความรู้สึกส่วนตัวของคุณประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ดีฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งแต่ตอนนี้เวียดนามกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาใหญ่ขอเวลาอีกสักหน่อยเวียดนามจะดีขึ้นอย่างแน่นอนความคิดเห็นต่อมาครับจากชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งนะครับเข้ามาบอกว่า มุมมองว่าคุณชอบที่ไหนก็ไม่ได้บอกอะไรทั้งหมดเพราะประสบการณ์และรสนิยมด้านอาหารของแต่ละคนแตกต่างกันความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าฉันเห็นด้วยกับคุณนะฉันค่อนข้างผิดหวังกับเวียดนามอาหารก็ดีนะแต่ไม่ดีไปกว่าอาหารไทยและผู้คนก็ไม่ได้เป็นมิตรเท่าไหร่บรรยากาศก็ไม่เหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า ฉันไปเที่ยวดานังเมื่อเดือนที่แล้วอาหารไม่ได้ถูกจริงๆนะครับความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าใช่คุณกำลังคิดถึงไทยอยู่นั่นแหละเหตุผลที่คุณต้องไปประเทศไทยความคิดเห็นต่อมาเข้ามาแซวเจ้าของคลิปครับบอกว่า คุณเอาประเทศไทยออกจากหัวไม่ได้เลย ความเห็นต่อมาครับให้ความคิดเห็นสั้นๆครับบอกว่าฉันเห็นด้วยอาหารที่ฟูกัวกแพง ความเห็นต่อมาครับบอกว่า แค่ที่เดียวไม่สามารถบอกทุกอย่างเกี่ยวกับเวียดนามได้เกาะฟูกัวกในเวียดนามค่อนข้างเล็กลองไปดานังหรือที่อื่นๆดูแล้วคุณจะรู้สึกดี ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าสุดแล้วแต่คุณจะไทยหรือเวียดนามก็ได้ แต่สำหรับฉันอาหารไทยดีกว่าเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมามาจากชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งครับท่านนี้ให้ความคิดเห็นที่น่าสนใจครับบอกว่า แม้เวียดนามจะยังยากจนกว่าประเทศไทย แต่ฉันรักบ้านเกิดและรัฐบาลเวียดนามของฉันมาก จากกองเถ้าถ่านหลังสงคราม วันนี้ GDP ก็ใกล้เคียงประเทศไทยแล้วนะครับแหมอันนี้แอบขิงเล็กๆเหมือนกันนะฮะความคิดเห็นต่อมามาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวครับบอกว่าฉันเห็นด้วยแม้แต่หลานสาววัย6 ขวบของฉันยังบอกเลยว่าสกปรกและข้ามถนนยากนะครับแล้วก็ มีอิโมจิหัวเราะด้วยนะครับและปิดท้ายด้วยความคิดเห็นของคนไทยท่านนี้ครับบอกว่า สวัสดีฉันเป็นคนไทยทุกประเทศต่างก็มีความดีในตัวของตัวเองเท่าที่ฉันรู้เวียดนามเพิ่งจะผ่านสงครามมาโครงสร้างต่างๆจึงยังต้องพัฒนาสามีของฉันเป็นชาวอังกฤษเขาบอกว่าเวียดนามตามหลังประเทศไทย10 ปีเขาเคยไปมาแล้วตอนนี้เราอาศัยอยู่ในสหราชอาณาจักรฉันรักการกลับประเทศไทยทุกปีสัปดาห์หน้าฉันก็จะกลับไทยและในอนาคตเราจะใช้ชีวิตอยู่2ประเทศตอนนี้อยู่สหราชอาณาจักรมา4 ปีแล้วกำลังรอสถานะพำนักถาวรคงอีกไม่นานจะได้กลับไปมีความสุขที่ประเทศไทยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าคำถามที่บอกว่าไทยดีกว่าเวียดนามหรือเวียดนามดีกว่าไทยไหมเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คำถามที่ถูกต้องตั้งแต่ต้นนะครับเพราะว่าทั้ง thailand และเวียดนามต่างก็มีบริบทและประวัติศาสตร์และเส้นทางการพัฒนาที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับไทยมีจุดแข็งด้านการท่องเที่ยวที่เราพัฒนาเชิงระบบมานานนะครับมีซอฟต์พาวเวอร์มีเรื่องของอาหารการบริการที่แข็งแรงส่วนเวียดนามเนี่ยเขากำลังอยู่ในช่วงของการเร่งเครื่องเพื่อเติบโตนะครับแล้วก็เขากำลังเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีพลังความภูมิใจจากการฟื้นตัวหลังจากสงคราม comment ต์ทั้งหมดที่เราเห็นในวันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะสะท้อนแค่ประสบการณ์ส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับไม่ใช่ข้อสรุปอะไรทั้งประเทศนะและความชอบเนี่ยก็ไม่ใช่สมการคณิตศาสตร์ที่มีคำตอบเดียวดังนั้นนะครับแทนที่จะถามว่าใครเหนือกว่ากันเนี่ยอาจจะต้องถามว่าคุณกำลังมองหาอะไรจากการเดินทางมากกว่าครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยประเทศที่ดีที่สุดคือประเทศที่ตอบโจทย์ความรู้สึกของคุณในช่วงเวลานั้นมากที่สุดแล้วคุณล่ะครับถ้าต้องเลือกหนึ่งที่ในใจวันนี้เนี่ยจะเป็นที่ไหน comment ต์เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ขอกำลังใจคนละ1ไลค์ครับ เพื่อเติมพลังให้เราได้หาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีก และอย่าลืมกดติดตามมุ่งสู่ 20,000 Subscribe ไปด้วยกัน ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับ ขอให้ความโชคดีจงบังเกิดกับทุกท่าน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ